สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับดรนายแพทย์มโน เลาหวณิช ที่ปรึกษากรรมาธิการศาสนาศิลปวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎร และ ผู้อำนวยการสถาบันคานธีมรังสิต ดรมโนเนี่ยได้เขียนหนังสือเหตุเกิดพศหนึ่งไว้ ซึ่งเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว เป็นหนังสือที่ ถูกโจมตีมากที่สุด แล้วขึ้นชื่อว่าเป็นหนังสือดีที่สุดด้วย ทำไมทำไมขึ้นชื่อว่าเป็นหนังสือที่ดีที่สุดด้วยครับ
คนที่ชอบนะฮะ
ครับ
ก็จะบอกว่ามันเป็นหนังสือซึ่ง เป็นภาษาไทยเล่มแรก ซึ่งเขียนในเชิงวิเคราะห์เนี่ยต้นจนจบ
ครับ
นำเสนอความคิดใหม่
ครับ
ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย
ครับ
ส่วนคนที่ไม่ชอบก็บอกว่ามันเป็น แนวความคิดปฏิวัติทางพุทธศาสนา
ครับ
เป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเลย
ครับ
แต่ที่จริงแล้วผมเขียนเรื่องเรื่องนี้ตั้งแต่ เล่มแรกอะนะฮะ How the Buddha Died พระพุทธเจ้าปรินิพพานด้วยโรคอะไร
ครับ
แล้วก็เขียน
แต่วันนี้ วันนี้เราจะมาคุยกับพระพุทธเจ้าประสูติปรุปัสรุปรินิพพาน
ครับ
วันเดียวกันหรือเปล่า
ในในในพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับ ไม่มีหลักฐานที่บอกพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้นิพพานในวันเดียวกัน
ไม่มีในหลักฐานในในฉบับไหนหรือชาติไหนเลย
ไม่มีเลย ไม่มีเลยฮะ
แล้วแล้วมันออก
พุทธนิกายไม่มีอย่างนั้น
แล้วมันออกมาได้ยังไงครับดร
ความคิดอันเนี้ยเริ่มขึ้นประมาณศตวรรษที่หกนะ
ศตวรรษที่หก
พันกว่าปีละ
พันกว่าปีแล้ว
หลัง หลังพุทธกาล
ครับ
นะฮะ ตอนนั้นเกิดเกิดขึ้นที่วัดมหาวิหาร
ศรีลังกา
วัดเดียววัดมหาวิหารศรีลังกา
ครับ
ครับ แล้วก็เป็นวัดที่เก่าแก่มาก
ครับ
แล้วก็มาบอกว่าพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้นิพพานในวันเดียวกัน
ครับ
วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก
ครับ
ซึ่งไม่มีหลักฐาน ในพระไตรปิฎกใดๆมาอ้างอิงเลยแม้แต่น้อย เชื่อกันมาเอง
เป็นความเชื่อที่เชื่อสืบกันมาเองว่าตรัสประสูติตรัสรู้ในวันเดียวกัน
ใช่ครับ ดังนั้นก็เกิดเป็นเริ่มเกิดขึ้นที่นั่นก่อนส่วนมหายานนั้นเขาไม่เชื่ออย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ มหาจารย์เชื่อว่าไงครับดร
เขามีวันประสูติพระเจ้าตรัสรู้พระเจ้าเนี่ย คนละวันแล้วมีพระเจ้าหลายองค์
ครับ
นะฮะหลายองค์มากเลย อย่างเช่นอะไรอ่ะ พระอมิตตพุทธ
ครับ
พระอมิตาพุทธเนี่ย ก็จะมีวันวัน
ครับ
ประสูติวันหนึ่ง แล้วก็ไม่เกี่ยวกับวันตรัสรู้ วันปรินิพพานใดๆทั้งสิ้น
ครับ
ส่วนพระอมิตาพุทธเนี่ยไม่มีวันปรินิพพานเพราะยังเชื่อว่าอยู่ได้ตลอดกัปหรือกว่านั้น
ครับ
นะฮะมีบารมีมาก ที่คนจีนก็เรียกโอมิโทโฟอ่ะ
ครับ
อ่ะอ่ามิโออมิตาภะอมิตาภะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่โอมิโทโฟนะ นั่นคือโอมิโทโฟก็คือพระศรีอริยเมตไตร
ดรครับในศรีลังกาเชื่อเชื่อแบบไหน เชื่อว่า
เชื่อแบบเราเนี่ย
ใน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 พม่า
เชื่อเหมือนกัน เพราะงั้นเป็นวิสาขบูชาเนี่ยนะครับเริ่มที่ศรีลังกาพม่า
ครับ
นะครับ แล้วก็ไทย
ครับ
ลาวเขมรนี่เชื่อแบบเดียวกันหมดเป็นวัฒนธรรมเถรวาท
ครับ
ซึ่งมาจากวัดวัดเดียวนะอย่างวัดมหาวิหาร
ครับ
แล้ววัดเนี่ยเป็นวัดกษัตริย์สร้างไงฮะ
ครับ
แล้วก็เริ่มจารีตประเพณีใหม่เลยพยายามจะตอบคำถามว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ประสูติเมื่อไหร่ตรัสรู้เมื่อไหร่นิพพานเมื่อไหร่
ครับ
ก็อาจจะเริ่มแรกๆโดยการทำเป็นปริศนาธรรมนะฮะว่า พระเจ้าเนี่ยคล้ายๆว่าประสูติด้วยประสูติแต่ไม่ใช่เป็นกายของท่านนะ
ครับ
แต่ไม่ใช่กายเนื้อนะ
ครับ
ประสูติด้วยธรรมกาย
ครับ
นะฮะ แล้วตรัสรู้ก็เพราะงั้นวันประสูติกับวันตรัสรู้วันนิพพานก็วันเดียวกันเพราะว่าตอนนั้นก็ถือว่าท่านประสูติแล้ว ด้วยกายธรรมก็ถือว่าท่านไม่ตายละ
ไม่ตายแล้ว
อืม มันจะเรียกว่าประสูติตรัสรู้นิพพานวันเดียวกันก็ได้ อันนี้เป็นความเชื่อที่เชื่อตามๆกันมาในพุทธเถรวาท
ครับ
นะฮะ ไม่มีหลักฐานใดๆในพระไตรปิฎก
รองรับ
สนับสนุนรองรับแม้แต่น้อยนะครับ พระเจ้าพระไตรปิฎกไม่เคยตัดเลยไม่เคยบอกแล้วพระเจ้าเนี่ย
ประสูติวันไหน
ประสูติวันไหนนะฮะ ไม่เคยบอกเลยว่าพระเจ้าตรัสรู้วันไหน ไม่เคยมี
วัน วันนิพพาน เขียนไว้เล็กๆ
แต่แต่เราทราบนะครับว่าพระเจ้าปรินิพพานหลังออกพรรษาใหม่ๆ
ไม่มีในพระไตรปิฎกแค่นั้นเอง
อาอยู่เราชัดเจนในมหาปรินิพพานสูตรชัดเจนมาก
ครับ
มา
มหามหาปรินิพพานสูตร
ใช่ครับ
เขียนไว้ชัดเจนมาก
ใช่ครับ มหาปรินิพพานสูตรเป็นสูตรที่มีปาฏิหาริย์เยอะมาก
ครับ
นะครับ แล้วก็เริ่มที่เริ่มที่ วัสการพราหมณ์
ครับ
มาถามพระพุทธเจ้า ว่าจะว่าพระเจ้าเจ้าตูเนี่ยจะ ไปตีแคว้นวัชชี สัตว์ลิชวีทำจะใช้วิธีอะไรดี
ครับ ครับ
พระเจ้าก็หันมาถามพระอานนท์คือท่านไม่ได้ตอบโดยตรง
ครับ
สนทนาพระอานนท์ ก็ถามเรื่องพระอานนท์เรื่องวัชชีธรรม
ครับ
นะครับเรียกว่าอปริหานิยธรรมเจ็ดประการเนี่ย
ครับ
ของชาววัชชีเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ก็มีอยู่เจ็ดประการ พระอานนท์ก็อธิบายพระเจ้าก็นั่นแหละ แคว้นวัชชีก็สามัคคีกันอย่างนี้
ครับ
เสร็จแล้ว วัสสการพราหมณ์ก็ทราบว่ารู้นัยยะอ่า แสดงว่าจะต้องยุให้แตกกัน
ครับ
นั่นเป็น นั่นเป็น จุดเริ่มต้นของมหาปริพานสูตร
ครับ
แล้วท่านก็เสด็จตอนนั้นอยู่จาก กรุงราชคฤห์
ครับ
แคว้นมคธถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็เสด็จข้ามแม่น้ำ นะครับแม่น้ำคงคาข้ามมา แคว้นวัชชีแล้วมาจำพรรษา
ครับ
ที่กรุงเวสาลี
ครับ
นะฮะแคว้นวัชชี แล้วท่านประชวรครั้งใหญ่ ระหว่างพรรษา
ครับ
นะครับ ประชวรครั้งใหญ่เนี่ย ในขณะที่ ที่ อยู่ในพรรษาพอดีแล้วมีอาการที่เรียกว่า
ครับ
ปวดมากปวดท้องมาก
ครับทางการแพทย์ระบุว่าไงครับการแพทย์เดียว
แล้วถ้า ยัง ยังบอกไม่ได้ว่าปวดอะไรก็ไม่รู้อะนะฮะ
ครับแต่ปวดมาก
แต่คงไม่ใช่ปวดหัวแน่
ครับ
แล้วคงไม่ใช่ปวดหัวใจแน่
ครับ
ก็คงปวดในช่องท้อง
ครับ
เราไม่รู้อะไร แล้วประชวรหนัก แต่ท่านรักษาพระองค์เองได้โดยเรียกว่าอธิวาสนขันติ
ครับ ครับ
นะครับ อธิวาสนะเป็นการทำสมาธิโดยใช้ขันติที่ประกอบกับสมาธิ
ครับ
จนรักษาพระองค์เองหายนะฮะ
ครับ
แล้วประชวรเสร็จแล้วพญามารก็มา มาทูลเสด็จให้นิพพาน
ครับ
บอกถึงเวลาเข้ามหาปรินิพพานแล้ว ท่านก็บอกยังก่อน ตราบใดที่บุตรบริษัทสี่เนี่ย ยังไม่ยังไม่มั่นคง ยังไม่มั่นคงด้วยพระธรรมะกับพระวินัยยังไม่ปรินิพพาน
ครับ
ก็ตกลงกันไว้ว่าถ้ามีใครอาราธนาท่านก็จะอยู่ต่อ
ครับ
เพราะว่า แล้วก็ท่านก็ทำ อธิบายพูดเป็นในให้กับพระอานนท์ สามครั้งในสิบหกตำบลทั้งหมดสี่สิบแปดครั้ง
ครับ
พระอานนท์ไม่เก็ต
ไม่ get ปริศนาธรรมไม่ get คำถามไม่ get
ไม่เน้นเลยบอกว่าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าถ้า
ไม่
ตถาคตจะเจริญ เจโตเนี่ยเจโตสมาธิในอิทธิบาทสี่เนี่ย
ครับ
ก็จะอยู่ได้ตลอดกัปหรือกว่านั้น
ครับ
พระนนท์ก็ไม่ไม่เก็ต
ครับ
ไม่เก็ตเลย เสร็จแล้วก็เกิดอะไรขึ้นน่ะ พอพระนนท์ออกไปพญามารก็บอกว่าทูลเชิญ ขอพระพุทธเจ้าปรินิพพานเถิด
ครับ
พระเจ้าก็บอกดูก่อนมาร นับจากนี้ไปอีกสามเดือน ตถาคตจะปรินิพพาน พอพูดอย่างนั้นเสร็จปุ๊บ แผ่นดินก็ไหวใหญ่เลย พระนนท์ก็รีบมาหาเลย ว่าอู้แผ่นดินไหวใหญ่น่ากลัวมากเกิดอะไรขึ้น พระเจ้าก็แสดงเหตุของแผ่นดินใหญ่แผ่นดินไหวใหญ่
ครับ
ว่าเกิดจาก ธาตุดินน้ำลมไฟในโลกเนี่ยมันขับเคลื่อน
ครับ
อันที่สองก็มาจากผู้มีฤทธิ์บันดาลอันที่สามก็มาจาก
ครับ
พระบรมโพธิสัตว์จุติ
ครับ
นะพระเจ้าจุติแล้วก็พระ พระบรมโพธิสัตว์ตรัสรู้ธรรม
ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วในสุดอันสุดท้ายอ่ะปลงอายุสังขาร พระเจ้าปลงอายุสังขารก็จะมีการ มี แผ่นดินจะไหวใหญ่
ครับ
เพราะงั้นพระอานนท์ก็เลยทราบอ้าวเดี๋ยวขอ อาราธนาพระองค์อยู่ต่อ พระเจ้าบอกรับนิพพานรับไม่ได้แล้วเพราะพญามาร
อ่า
อาราธนาไว้แล้วอีกสามเดือน
ตอนที่ตอนที่ตรงนี้เนี่ยเหตุการณ์ในมีในพระไตรปิฎก
อันนี้มีในพระไตรปิฎก
ประมาณเดือนไหนครับ ตอนที่ปง
ตอนตอนนั้นก็ยังว่าอยู่ในพรรษาถูกไหม
อยู่อ๋อ เทศนาไว้ตอนพรรษา
อยู่ในพรรษาเพราะฉะนั้นตอนที่ปลงอายุสังขารน่ะ
ว่าอีกสามเดือนจะนิพพานปงอายุสังขาร
ถูกไหมครับ
คุกครับ
อ่าถูกเข้าพรรษามันเดือนไหน
ประมาณพฤษภา
เข้าพรรษามิถุนา
มิ มิถุนามิถุนา
มิถุนาเดือนเท่าไหร่ อีกสามเดือน
อีกสามเดือน มิถุนากรกฎากันยา
กรกฎาสิงหากันยากันยาออกพรรษา
ตุลา
อตุลา
ครับ
นับไปเลยตุลาพฤศจิกาธันวา
ครับ
พระเจ้าปรินิพพานเดือนธันวา
ถ้าถ้าแปลตาม
ตามนี้
ตามหลักตามที่
อ่ะ
ปงอายุสังขารเนี่ย
ใช่
ก็คือ
พระเจ้าก็ป
นิพพาน
นิพพานประมาณเดือนธันวา
ประมาณเดือนธันวา
นับยังไงก็ไม่เดือนพฤษภาไม่ได้นับให้ตายก็นับไม่ได้
นับให้ตายยังไงก็ไม่ได้ว่าจะเป็นเดือนเดือนเนี้ยเดือนวันวันวิสาขะ
ไม่ได้ ใช่ครับเพราะงั้นเรารู้แน่พระเจ้าไม่ได้ปรินิพพาน วันเดือนหกอย่างที่เชื่อกันมาแน่นอน
เดือนหก ดรครับพอดรเขียนอยู่ในในหนังสือเหตุเกิดพศหนึ่ง
อ่า
ในปีที่ออกหนังสือนี้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขนาดไหนครับ
โอ้หนักมาก
ครับ
โดยปปอประยุทธ์โต นะฮะออกหนังสือมาโจมตีเลยมีบทความโจมตีเลย นะครับ
การโจมตีก็ทำให้ดรดังขึ้นดิ ถ้าทำในมุมมองหนึ่งว่าผู้ใหญ่มาวิพากษ์วิจารณ์
ฮะนั่นโจมตีทันที
เพราะ ครับ โจมตีในเชิงไหน
ซึ่ง
ใน
ไล่บรรทัดด่า
ในบรรทัดด่าทุกบรรทัด
ทุกบรรทัดเลย
ถ้าใครถ้าใครซื้อหนังสือเหตุเกิดพศหนึ่งเหตุเหตุเหตุเกิดพศหนึ่ง
มีอธิบายไว้เสร็จ
อ่าต้องไปซื้ออีกเล่มหนึ่ง
ฮะ
เพื่อเปรียบเทียบว่าโดนขนาดไหน
ครับโดนหนักมากแล้วกัน
สื่อโจมตีขนาดไหนครับดร
ก็โดนบัตรสนเท่เละเลยล่ะฮะ
ครับ
มีส่งรูปลามกมานะฮะศูนย์พิทักษ์พุทธเนี่ยนำ
ครับ
โดยอะไรอ่ะ พระอาจารย์อะไรอ่ะพระอาจารย์พระมหาโช
ครับ
ตอนนี้เป็นเจ้าคุณไปแล้ว
ครับ
พาม็อบมาเลยที่วัดราชโอรส
ครับ
มาด่าผม ยื่น หนังสือให้จับพระเมตตานันโทศึกเลย
เพราะวิพากษ์วิจารณ์
อ๋อเพราะเพราะว่าอธิบายอย่างนี้
ผมผมผมอธิบายอย่างนี้เนี่ยจะมีคนคนไม่ชอบไหมดร
คงไม่ละฮะ
ณเวลานี้
ณเวลานี้คนไทยเริ่มตื่นรู้มากขึ้น
ครับ
ไม่เหมือนสมัยเก่าเมื่อเหมือนสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
นะครับ หนังสือเหตุเกิดพศหนึ่งนี่ตอนนั้นทำให้ผมหาวัดอยู่ไม่ได้เลยแล้วกัน
หาวัดอยู่ไม่ได้เลย
อ่า
อยู่สำนักไหนก็ได้ไหมหรือไม่ได้เลย
ไม่ได้ทั้งทั้งภายในและภายต่างนอกประเทศถ้าเป็นขึ้นว่าวัดไทยแล้วก็ห้าม
ห้าม
สมเด็จเกี่ยวเนี่ย
ครับ
มีอำนาจมากนะฮะ
ครับ
เป็นสมเด็จเกี่ยววัดสะเกศ ท่านคุมการต่างประเทศประชุมสงฆ์ครั้งใหญ่ไม่เคยมีประวัติศาสตร์นะครับ ที่ประชุมพระสังฆาธิการทั้งแผ่นดิน
เพื่อที่จะสั่งเพื่อที่จะสั่งพระรูปเดียว
ฮะเพื่อไม่ให้รับพระภิกษุรูปนี้อยู่ในวัดใดมีสังกัดในวัดอารามใดทั้งสิ้นทั้งในและนอกประเทศ
ครับ ครับ
อิทธิพลมโหฬาร เขียนหนังสือเล่มเดียวอ่ะ
ครับเขียนหนังสือเล่มเดียว
ฮะ
พระรู้จักกันทั้งประเทศ
ฮะทีเดียวเลย
ทีเดียวเลยทั่วโลกด้วย
ครับแล้วก็ แต่ว่านิตยสารอาทิตย์เนี่ย เรียกผมว่ากาลิเลโอของพุทธศาสนา
ครับ
เพราะว่าเป็นคนที่เอาหลักการทางวิทยาศาสตร์มาจับ ความคิดในพุทธศาสนา
ครับ
เหตุเกิดพศหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่ เราใช้วิธีแบบอรรถกถา
ครับ
ตีความกันมาแบบนั้นนะ หรือตีตามกันตามๆกันมา
ครับ
พระพุทธเจ้านี่ไม่สนับสนุนการใช้วิธีแบบตีความ
ก็ตามกันมา
ตามกันมา ท่านบอกว่าเหมือนคนตาบอดที่ คน ข้างหลังก็จับชายพวกคนข้างหน้าก็นึกว่าทึกทักกันว่าคนข้างหน้าเนี่ยตาดี
ครับ
ก็เดินกันมาเป็นเป็นเป็นแถวยาวเลยทั้งที่ทุกคนเนี่ยตาบอดหมด เพราะงั้นท่านบอกว่าเนี่ยวิธีนี้ใช้ไม่ได้แล้วพุทธศาสนา นิกายอื่นนะฮะ
ครับ
มหายานนี้ไม่มี ไม่มีอรรถกถามีพระเถรวาทเท่านั้น
ทั้งทั้งที่เป็นภาษาเหมือนกัน
แปลกไหม อ่ะ ทั้งที่เป็นพุทธศาสนาเหมือนกันเดียวของเถรวาทที่มีอรรถกถา
ดรครับ
ฎีกาอนุฎีกา
ศาสดาทุกศาสนาถูกท้าทายด้วยแนวคิดปัจจุบันหมดไม่เฉพาะศาสนาพุทธ
ใช่ถูกท้าทายหมดนะครับคราวนี้ในเหตุเกิดพศหนึ่งผมว่าพิสูจน์ได้เห็นว่า
ครับ
พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ปรินิพพาน วัน เพ็ญเดือนหกแบบที่เชื่อเชื่อกันมานะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านปรินิพพานหลังออกพรรษาใหม่ๆเจนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขาศึกษากันความชาวพุทธญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
เราไปดูถูกเขาไม่ได้นะ ความรู้ทางปริยัตินี่เขาแตกฉานมาก
ครับ
เขาเชื่อว่าพระพุทธเจ้าปรินิพพานวันที่แปดธันวาคม ของทุกปี
ในในในญี่ปุ่นเชื่อว่าวันที่แปดเขาพยายามค้นฟ้าเหมือนกันใช้หลักใช้วิธีการเทียบตามวิทยาศาสตร์
ใช่ ใช่ เขาเขาเทียบเลยฮะ เพราะงั้นวิธีที่ผมใช้เนี่ยไม่ได้ผิด
ครับ
ชาวญี่ปุ่นนักวิชาการญี่ปุ่นก็เชื่ออย่างนี้มาแล้ว
ครับ
เขาวิเคราะห์กันมาเรียบร้อยเลย นะครับ
ดรครับทุกอย่างเรามักอ้างว่าอยู่ในพระไตรปิฎกพระไตรปิฎก แต่วันประสูติตรัสรู้นิพพานไม่ได้อยู่ไม่มีเลยทำไมเราต้อง
ไม่มี
ไม่มีใครมาพูดถึง
ก็เนี่ยเพราะเราไม่ขาดการสอบสวนเนี่ยฮะ
ครับ
การสอบสวนกระบวนความต่างๆเนี่ยนะฮะ จำเป็นอย่างยิ่งเลยได้ยิ่งเรามาศึกษาศาสนาแล้วเมื่อเราเราจะอยู่ในความงมงายไปตลอด
ครับ ครับ
ศาสนาก็กลายเป็น โรงงานผลิตความงมงายให้คนเชื่อ
ครับ
ตอนนั้นก็เลยเชื่อกันมาเรื่อยๆอย่างนั้น
ครับ
นะฮะ แล้วก็ ความเชื่ออันเนี้ย ถ้าเราไม่มีการสอบสวนเนี่ยมันก็จะไปนะครับแล้วก็ที่มาจัดวันวิสาขะโลกเนี่ย
ครับ ครับ
อันที่จริงแล้วนะฮะมันเป็นการพยายามของทูต ศรีลังกาประจำสหประชาชาติ
ครับ
ผลักดันให้ ยู เอ็น เนี่ย รับรองวันพระพุทธเจ้า Buddha Day นะ
ครับ
เขาเชื่อกันว่าเป็นวันเกิดโดยสมมุติของพระพุทธเจ้าเขาคิดเท่านั้น
วันเกิดเขาเขาระบุชัดเจนว่าวันเกิดโดย
เป็น Buddha Day โดยสมมุติ
สมมุติ เป็นวันเกิดโดยสมมุติ
นะ แต่เขาไม่ได้คิดไม่เชื่อว่ามีวัน วันตรัสรู้ปรินิพพานในวันเดียวกันหรอก
ตรงกัน
มีในประเทศเถรวาทเท่านั้น แล้วพุทธมหายานเขาชาติอื่นเขาไม่จีนเขาไม่เชื่ออย่างนั้นทิเบตไม่เชื่องั้น ญี่ปุ่นไม่เชื่องั้น
ครับ
นะครับ
ในในจีนที่ในทิเบตเชื่อไง
ก็ก็คล้ายๆของจีนอ่ะเพราะว่าเป็น วัชรยานก็เหมือนจากของมาจากมหายานเหมือนกัน
ครับ
ครับ ก็ เคยคิดว่าวัชรยานก็เป็นอีกกิ่งหนึ่ง
ครับ
ของมหายาน นะ เพราะงั้น วิสาขบูชาจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีแล้วฮะ เป็นเรื่องสมมุติ
จริงๆแล้วไม่มีเป็นเรื่องสมมุติ
นะฮะ
เป็นเรื่องสมมุติที่ดี
ก็แล้วแต่ต้องมีสักวันหนึ่ง
ต้องมีสักวันหนึ่ง
นะฮะแต่ว่าไม่ใช่วันประสูติตรัสรู้นิพพานพระพุทธเจ้าวันเดียวกันหรอก
ครับ
อันนั้นเป็นเรื่องสมมุติที่เชื่อกันมานานแล้วเริ่มจากวัดมหาวิหารในศรีลังกา
ครับ ครับ
ประมาณเนี่ยวันพศวันศตวรรษที่หกมั้ง
ครับ เกิดแนวคิดขึ้นนี้ขึ้นมา
อันใช่ครับ คือพุทธพุทธประวัติเนี่ยกว่าจะเป็นพุทธประวัติได้ใช้เวลาถึงพันปีนะ
ในการเขียน
ใช่ ในการเขียน
ได้ไหม พุทธวัตร ใช้เวลาในถึงพันปี
ใช่ครับ
เพราะอย่างนั้นความผิดเพี้ยนนี่ไม่ต้องพูดถึง
ใช่ แล้วกว่าจะ เขียนเป็นพระไตรปิฎกเนี่ยใช้เวลาสามร้อยปี
สามร้อยปี ในในช่วงสามร้อยปีเนี่ย ในพระไตรปิฎกไม่ได้เขียนถึงประวัติพระพุทธเจ้าล้วนๆไม่มี
ไม่มีครับไม่มีเลย ไม่มี
ตอนนั้นเขานึกถึงคำสอนเป็นหลัก
ก็มีพระวินัยอ่ะที่เราเชื่อว่าเก่าแก่มาก
พระวินัย ครับ
นะฮะพระสูตรเนี่ย ก็ลองลงมา
ครับ
แต่อภิธรรมเนี่ยไม่มีแน่นอน มีพุทธอยู่สองนิกายที่ไม่มีอภิธรรม
ครับ
เลย
คืออันไหนครับ
ก็มหาสังฆิกะอันหนึ่งอะที่ไม่มีพระอภิธรรมปิฎก
พระไม่มีพระธรรมปิฎก
ไม่มีอะ พระอภิธรรมมาเกิดประมาณพศสามร้อยกว่าชุดที่หนึ่ง
ครับ
นั่นไม่ใช่ของเราด้วย
ครับ
นั่นเป็นพระอภิธรรมของสารวัสติวาท
ครับ
ในในภาษาบาลีเรียกสัพพติกวาท นะฮะ แล้วก็มีชื่อเรียบร้อยว่าใครเป็นคนเขียนมีทั้งหมดเจ็ดคัมภีร์
ครับ
และอีกประมาณร้อยปีต่อมาก็มีภิกษุอยู่จำนวนมากเลยนะฮะที่กระจายอยู่ในอินเดีย
ครับ
พวกนี้ไม่ยอมรับเพราะว่าที่ ของพวกสัพพติกวาทหรือสารวัสติวาทเขียนเนี่ยไม่มีหลักฐานใดๆในพระสูตรเลยถึงไม่ยอมรับ
ครับ ครับ
ครั้นั้นพวกนี้ก็เลยเขียนใหม่เป็นอภิธรรมอีกชุดหนึ่งเรียกว่าเสาตรานติกะ
ครับ ครับ
เป็นภาษาสันสกฤตแปลว่าเอาพระสูตรเป็นที่ตั้ง
ครับ
นั่นประมาณพศสี่ร้อย
สี่ร้อยกว่าหรือสี่ร้อยไม่รู้
ฮะในประมาณพศห้าร้อยพระในศรีลังกาพวกหนึ่งกลุ่มหนึ่งอะนะครับ
ครับ
ยังคุยกันเลยเอ๊ะเราจะทำยังไงดี ไม่รู้ว่าจะจัดคัมภีร์ที่เรียกชุดเนี้ย ว่าเป็นอะไรดี
ตั้งชื่อว่าอะไรดี
จะจัดอยู่ในพระสูตรดี หรือจัดอยู่ใน พระวินัยดี
ครับ
นะครับเห็นไหมฮะ ตั้งคำถามเอ๊ะเราจะจัด คัมภีร์ชุดเนี้ยเจ็ดคัมภีร์ ก็มีพระรูปหนึ่งหัวใสเอางี้ดีกว่ายกเป็นอีกปิฎกหนึ่ง เรียกอภิธรรมปิฎก
ง่าย คือจัดไปหมวดหมู่ไปเลย
เรียกอภิธรรมเพราะงั้นอภิธรรมเลยมีเจ็ดคัมภีร์ นะฮะ
ดรครับ
แล้วไม่ปรากฏชื่อด้วย แล้วก็ แล้วก็แต่งเรื่องว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าไปไป เทศนาโปรดพุทธมารดาในสวนชั้นดาวดึงส์
ครับ
นะครับอยู่สามเดือน
ครับ
นะครับแล้วก็ตลอดพรรษาเลย แล้วก็เสด็จลงมาก็เรียกว่าเทโวโรหณะไง
ครับ
ลงมาโลกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เปิดให้มนุษย์เทวดาสัตว์นรกได้เห็นกันหมดเจ็ดวัน
ครับ ครับ
นั่นก็เป็นวิธียกครับยก ยกฐานะของคัมภีร์เจ็ดเล่มเนี่ยเป็นอีกปิฎกหนึ่งเรียกว่าอภิธรรมปิฎก
ดร
นี่คือวิธีทำ ง่ายไหม
ครับ ความพยายามให้วันวิสาขบูชาเข้าไปใน
องค์การสหประชาชาติ
องค์การสหประชาตินี่มีความเป็นมาอย่างไงครับดร
ก็นี่ไงก็เกิดก็มาไม่กี่สิบปีนี่แหละครับ
ครับ
แล้วก็เป็นทูตศรีลังกาพยายามผลักดันจนสำเร็จ
ครับ
ก็มีเข้าสู่สมัชชาใหญ่สมัชชาญาติแล้วก็มีมติเป็นเอกฉันท์มั้ง
ครับ
ยอมรับเป็น Buddha Day นะ
เป็นวันพระพุทธเจ้าไม่ใช่วัน
ใช่ ไม่ได้ประสูติ
วัน birthday
ไม่ใช่ประสูติตรัสรู้นิพพานในวันเดียวกัน
Buddha Day นะครับไม่ใช่วัน birthda birthday Buddha
อ่า ซึ่งอยู่ประมาณกลางเดือน พฤษภา
พฤษภา
ครับ ตอนนี้ก็แล้วแต่บางชาติก็นับทางจันทรคตินะ บางชาติไม่นับแบบนี้นะครับพศไทยกับศรีลังกายังไม่ตรงกันเลย
เดี๋ยวก่อนนอกจากไม่ตรงกับลาวแล้วเนี่ยไม่ตรงกับศรีลังกา
ศรีลังกาที่ไหนก็ตรงกันหมดของเราไม่ตรง
<laughs> ที่ไหนก็เขาก็ตรงกันหมดแต่ของเราไม่ตรงกับศรีลังกา
ของเราไม่ตรงกับทั้งพม่าศรีลังกาลาวเขมร
ครับ
เพราะเขานับปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
เรานับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถูกไหมฮะ
ครับครับ
เรานับปีหลังจากพระเจ้าปรินิพพานล่วงแล้ว
ครับ
ล่วงแล้ว แต่ว่าของเขานับพอพระเจ้าปรินิพพานปุ๊บก็นับเป็นหนึ่งเลย
แล้ววันวันวิสาขะเกิดขึ้นตอนไหน
แล้วปีที่ ก็นี่ไง
ไม่ใช่เดี๋ยว
ที่ศรีลังกา
เกิดที่เสียงเกิดมาตั้งแต่ประมาณพศเท่าไหร่
โอ้ประมาณพศห้าหกร้อยเอง
เกิด
ศรีลังกา
ว่า เกิดที่ศรีลังกาก่อน
อ่ะ
สำหรับคลิป พระพุทธเจ้าประสูติปรินิพพานวันวิสาขบูชา กับพระด็อกเตอร์เอ้ยกับนายแพทย์ด็อกเตอร์เอ้ยด็อกเตอร์นายแพทย์มโนแค่นี้ครับสวัสดีครับ